สวัสดีค่ะ พี่มนจากเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.และ YouTube Channel พี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะ มีผู้ประกอบการเยอะมากที่ inbox เข้ามาถามพี่มนในคำถามเดิมๆคล้ายๆกัน คำถามนั้นก็คือพี่มนคะ สินค้าของหนูตัวนี้ต้องมีอย.ไหมคะ พี่มนครับ สินค้าของผมแบบนี้ต้องจดอย.ไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้พี่คลิปนี้พี่มนก็จะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ค่ะว่า สินค้าอะไรหรืออาหารแบบไหนที่ต้องขออย.และอาหารแบบไหนที่ไม่ต้องขออย.นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่มนมีคำตอบค่ะ นะคะทางอย.เนี่ยได้มีการอนุโลมว่า มีอยู่ห้าประเภทที่ไม่จำเป็นต้องขออย.นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือผู้ผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน ที่ผลิตอาหารเหล่านี้ หนึ่ง น้ำนมถั่วเหลืองในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะถ้าคุณเป็นผู้ผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงานและผลิตน้ำนมถั่วเหลืองที่อยู่ในภาชนะบรรจุปิดสนิทคุณไม่ต้องขออย.ก็ได้นะคะ สอง น้ำผึ้ง ก็ไม่ต้องขออย.ได้ค่ะ สาม อาหารกลุ่มอาหารทั่วไปของอย.ซึ่งคลิปคลิปก่อนๆนี้พี่มนเคยเล่าแล้วว่าอย.มีอาหารอยู่สี่ประเภทนะกลุ่มที่เป็นอาหารทั่วไปกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องมีอย.ก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน นะอาหารทั่วไปเหล่านี้ได้แก่อะไรได้แก่พวกสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นพวกเนื้อสัตว์แช่แข็งเนื้อสัตว์ที่หั่นเป็นชิ้นๆสัตว์น้ำไข่กะปิพวกนี้ที่เป็นอาหารจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์พวกนี้เป็นอาหารทั่วๆไปไม่ต้องขออย.ก็ได้นะคะ และสองพืชและผลิตภัณฑ์จากพืชเช่นพืชผักที่อาจจะเป็นพืชผักที่ทำเป็นแพ็คหรือพืชผักอบแห้งต่างๆพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องขอก็ได้นะคะ สาม สารสกัดต่างๆที่เอาไปเพื่อเป็นวัตถุประสงค์เพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารต่อไปอันนี้ก็ไม่ต้องขอได้ นะคะ สี่ สารอาหารพวกกรดอะมิโนวิตามินและธาตุต่างๆที่เอาไปใช้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารพวกนี้ก็ไม่ต้องขอนะคะ ห้า ผลิตภัณฑ์แป้งและผลิตภัณฑ์จากแป้งเช่นพวกแป้งมันสำปะหลังแป้งวุ้นเส้นอะไรอะไรที่ทำจากแป้งอะค่ะไม่ต้องขอได้นะคะ ถัดไปก็คือผลิตภัณฑ์สำหรับเอาไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่ยังไม่พร้อมบริโภคพวกนี้เป็นวัตถุดิบ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ นะคะ ถัดไปก็คือเครื่องปรุงรสต่างๆเช่นน้ำมันหอมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวพวกนี้ไม่ต้องขอก็ได้นะคะ ถัดไปก็พวกน้ำตาลน้ำตาลเช่นน้ำตาลทรายแบะแซน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลกะทิพวกนี้ไม่ต้องขอก็ได้ นะคะและสุดท้ายพวกเครื่องเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นมัสตาร์ดพริกไทยพริกป่นพริกแห้งพวกนี้ไม่ต้องขอก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในประเภทที่หนึ่งก็คือคุณเป็นผู้ผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน และผลิตอาหารที่เป็นอาหารทั่วไป หรือนมถั่วเหลืองในภาชนะบรรจุปิดสนิทหรือน้ำผึ้งอันเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องขอก็ได้นะคะนี่คือกลุ่มที่หนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องขออย.นะคะ มาดูกลุ่มถัดไป กลุ่มที่สองคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฉพาะหน้าร้านของตัวเอง อันเนี้ยเป็นกลุ่มใหญ่เลย นะคะถ้าเราผลิตอะไรก็สักอย่างอาหารสักอย่างแล้วเราขายเฉพาะหน้าร้านของเราก็คือเราหมายถึงเราขายตรงไปยังผู้บริโภคเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องขออย.ก็ได้เช่นสมมุติเราทำเบเกอรี่อ่ะทำขนมเค้กทำพายทำเปาะขนมเปี๊ยะอะไรสักอย่างแล้วเราขายที่หน้าร้านเราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ นะคะหรือเมื่อปลายปีที่แล้วมีเคสของน้ำส้ม ถ้าถ้าถ้าใครจำกันได้มีข่าวเรื่องน้ำส้ม ถ้าเราผลิตน้ำส้มแล้วเราขายเฉพาะหน้าร้านเราอะจริงๆไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ นะคะเพราะอย.ถือว่าถ้าเราผลิตและจำหน่ายที่หน้าร้านของเราเองโดยจำหน่ายให้ผู้บริโภคโดยตรงอันนี้ไม่ต้องขอก็ได้ แต่ตอนนี้มี inbox เข้ามาถามมากมายเลยว่าแล้วถ้าหนูขายทาง Facebook ล่ะคะขายทางเพจล่ะคะต้องขอไหม นะคะ Facebook ของเราหรือเพจของเราเนี่ยเปรียบเสมือนหน้าร้านออนไลน์ถ้าเราขายให้ผู้บริโภคโดยตรงจริงๆตรงนี้ไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ แต่ตรงนี้พี่มนต์ให้ระวังนิดนึงเพราะเราไม่รู้ว่าผู้บริโภคที่มาซื้อทางเพจหรือทางทาง Facebook เราเนี่ยเขาเอาไปขายต่อหรือเปล่า ถ้าเขาเอาไปขายต่อเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีปัญหา อันเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ต้องต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดก็เราซื้อแล้วเขาขายแล้วเราขายให้เขาแล้วเขาไปบริโภคตัวเองเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่มีปัญหานะคะมันนี่กรณีที่สองก็คือถ้าเราผลิตและขายโดยมีหน้าร้านของเราและขายอย่างผู้บริโภคโดยตรงอันเนี้ยยังไม่จำเป็นต้องมีอย.แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราผลิตแล้วเราขายที่หน้าร้านของเราแล้วเผอิญเรารู้สึกว่าเราอยากไปฝากคนอื่นขายเพราะเราอยากจะผลิตมากขึ้นอยากจะขายมากขึ้นเราไปฝากร้าน อาจจะเป็นร้านเบเกอรี่ถ้าเราผลิตขนมอยู่ไปฝากร้านเบเกอรี่ไปฝากร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนกลาง จะต้องมีเลขอย.ละ ถ้าเป็นออนไลน์ก็เช่นพวก Lazada Shopee Lazada Shopee ถือเป็นคนกลางทางออนไลน์เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายผ่านคนกลางตรงนี้จะต้องมีอย.ละ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ กลุ่มที่สามที่ไม่จำเป็นต้องอย.ไม่จำเป็นต้องมีอย.ก็คือผู้ผลิตและส่งขายไปต่างประเทศ สินค้าของเขาไม่จำเป็นต้องมีอย.แต่ก่อนที่เขาจะผลิตสถานที่ผลิตต้องขออนุญาตก่อนนะคะต้องขออนุญาตสถานที่ผลิตก่อนแต่สินค้าที่จะส่งนอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอย.ยกเว้นสินค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มควบคุม และกลุ่มเฉพาะอันนี้ต้องมีอย.
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ผลิตและส่งออกต่างประเทศ สินค้าคุณไม่จำเป็นต้องมีอย.แต่สถานที่ผลิตของคุณต้องมีต้องขออย.ก่อนนะคะนี่คือกลุ่มที่สามนะคะและกลุ่มที่สี่ก็คือผู้จัดจำหน่าย คือเราไม่ได้ผลิตเราเป็นคนจำหน่ายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ในการขออย.คนที่ขออย.ก็คือผู้ผลิตนะหรือว่าเรารับสินค้าของใครมาก็แล้วแต่เราเอ้ยกลัวจังเลยกลัวจะต้องมีอย.เราไม่มีสิทธิ์ขออย.นะคะเราเป็นแค่ผู้จำหน่ายเราไม่มีสิทธิ์ขออย.ต้องให้ผู้ผลิตเขาเป็นคนขออย.นะคะและกลุ่มที่ห้าก็คือว่าจ้างผลิตสมมุติเราไปจ้างโรงงานผลิตสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ในการขออย.คนที่ต้องขออย.ก็คือผู้ผลิต เพราะอย.กำหนดไว้เลยว่าคนที่จะขออย.สินค้าได้ต้องเป็นผู้ผลิตเท่านั้นเราไปจ้างเขาผลิตเราไปเจ้าถึงแม้เราจะเป็นเจ้าของสินค้าก็จริงเราไปจ้างเขาผลิตเราก็ไม่มีสิทธิ์ขออย.ต้องให้โรงงานที่เราจ้างเขาผลิตขออย.ให้และอย.ก็จะเป็นอย.ของโรงงานนะคะอันนี้ก็คือห้าประเภทที่ไม่จำเป็นต้องขออย.และสุดท้ายก็คือการโฆษณาโฆษณาพี่มนยังไม่พูดถึงนะพูดถึงตัวสินค้าก่อนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสินค้าของเราจำเป็นต้องขออย.หรือไม่ขออย.เนี่ยพี่มนให้ดูง่ายๆคือหนึ่งดูที่สินค้าก่อนว่าสินค้าของเราเป็นอาหารทั่วไปไหมถ้าเป็นอาหารทั่วไปเข้าข่ายอาหารทั่วไปปุ๊บอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องขออย.ถ้าเราเป็นผู้ผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงานนะดูที่ตัวสินค้าก่อนนะคะสองดูที่ช่องทางการจัดจำหน่ายว่าเราจำหน่ายแบบไหนถ้าเราจำหน่ายโดยที่มีหน้าร้านของเราและเราจำหน่ายโดยตรงให้ผู้บริโภคอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีอย.แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าของเรามีคนกลางเราวางขายผ่านคนกลางอันเนี้ยจำเป็นต้องมีอย.แล้วนะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคประกอบการทุกท่านพึงระวังตรงนี้นิดนึงนะคะดูนิดนึงว่าสินค้าของเราจำเป็นต้องมีอย.หรือไม่จำเป็นต้องมีอย.เพราะถ้าสินค้าเราเราต้องมีอย.ขึ้นมาแล้วแล้วเราไม่ได้มีอย.ปุ๊บแล้วเราไปขายเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอย.จะมีจดหมายมาถึงท่านที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มนมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังเพราะว่ามีผู้ประกอบการมากมายเหลือเกินที่ inbox เข้ามาถามว่าสินค้าของหนูสินค้าของผมต้องมีอย.ไหมหลักง่ายๆพี่มนให้ไปดูตรงนี้ก่อนว่าสินค้าของคุณเข้าข่ายสินค้าทั่วไปไหมสองคุณจัดจำหน่ายทางช่องทางใดให้ดูสองปัจจัยนี้แล้วคุณจะตอบได้ว่าต้องมีหรือไม่ต้องมีนะคะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วยังมีคำถามสามารถ inbox มาถามพี่มนได้นะคะพี่มนจะเข้าไปตอบให้ค่ะนะคะสุดท้ายนี้พี่มนขอฝากนะคะฝากกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube พี่มนเล่าเรื่องอย.ให้ด้วยและทางเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ